โอเค ขายของเสร็จแล้วเล่นเกมดีกว่า
เล่นเกมดีกว่า
เล่นเกมพร้อมเล่นเกมไหมครับ พร้อมนะครับ เอาละฮะ เราจะไปเล่นเกมด้วยกันฮะหลิงหลิงเชิญด้านหน้าเลยครับ
ค่ะ
นี่แหละฮะ และนี่คือช่วง Activity ของเรานะครับ กับเกมแรกที่มีชื่อว่า Sparkle Toothpaste Match กับยาสีฟัน Sparkle ทั้ง 6 สูตรปรบมือให้หน่อยได้ไหมฮะ วันนี้หลิงหลิงจะต้องร่วมสนุกกับแฟนๆ ของเราด้วยนะครับ ซึ่งจะมีแฟนๆ ผู้โชคดีของเรานะฮะ 6 ท่านด้วยกันนะครับ แบ่งเป็น 2 ทีม ทีม A 3 ท่าน ทีม B 3 ท่านนะครับ ถ้ามี inter fan ขึ้นมา เราจะมีคนช่วยสื่อสารให้ด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวเรามาหา lucky fan ก่อนเลยนะฮะ3คนแรกอยู่ทีม A ครับ เชิญฮะ เชิญครับ เชิญกล่อง lucky fan อ๋อ นี่ อ๋อ ใช้วิธีการ <laughs> random ไม่รู้เชิญใครเมื่อกี้ random
random ฮะ
โอเคนะ random ฮะ มาดูสิฮะว่าหมายเลขใด ที่จะเป็นผู้โชคดีท่านแรกในทีม A ไปแล้วฮะ
หนึ่งสองสาม
ไปแล้วฮะ ซ้ำ
เอ๊ะอันนี้กดได้หรือเปล่าน่าจะได้
แล้ว 39
39
39 อยู่ไหนฮะ hands up คนไทยไหมฮะ คนไทย โอเค คุณคือคนแรกของทีม A ครับ standby ได้เลยฮะ
โอเค
คนต่อไปฮะ
คนต่อไปฮะ
random ครับ
เต็ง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 หยุด
หลิงหลิงสั่งหยุดแล้วฮะ หมายเลข
หมายเลขเฮ้ยหมายเลขหนึ่ง
ว้าว
ว้า
น่าจะเป็น inter fan แน่
ว
ๆ เลย ใช่ไหมครับ
เชิญฮะ
inter fan นะ โอเค เดี๋ยวให้ทางล่ามช่วยสื่อสารแล้วกันนะครับ กรุ๊ป A คนสุดท้ายครับ
มาเล
random ครับ
ยหยุดฮะ
หยุดเลย หยุดแล้วได้แก่หมายเลข
87
อยู่ไหนครับ 87 เรียนเชิญครับ
เชิญค่ะ
คนไทยปะฮะ คนไทยฮะ โอเค
สี่
ทั้ง 3 ท่านอยู่กรุ๊ป A นะครับ หากรุ๊ป B ฮะหลิงหลิง เริ่มคนแรกครับ
มาฮะ เริ่มเลยหยุดฮะ
หยุดครับ หยุดแล้วกรุ๊ป B คนแรกคือ 76 ครับ อยู่ไหนฮะ 76 เชิญครับ
76
คนไทยไหมฮะ ไม่ใช่ inter fan where you come from China โอเค
ไม่ใช่ อ๋อ inter fan
คน inter fan inter fan โอเค กรุ๊ป B คนที่สองครับ
เต็งเต็งเต็ง Sparkle หยุด
<laughs> หยุดธรรมดาได้ไหม ไม่ได
ไม่ได้้
ต้อง
Sparkle นี่44
44 ครับอยู่ไหนฮะ 44 หมายเลข 44
44 เชิญฮะ
44 คนไทยไหมครับ
คนไทย
คนไทยครับเชิญฮะ ทางนี้เลยฮะ
เหลือ
ด้านหน้าเวทีเลยฮะ สุดท้ายครับ
คนสุดท้าย
ใช่ครับ
หยุด
หยุดครับ หยุดแล้วนะฮะ และ
หมายเล
กรุ๊ป B คนสุดท้ายได้กับหมายเลข
ข 91ค่ะ
91 อยู่ไหนครับ91 เชิญครับคนไทยไหมฮะ คนไทยโอเคที่ถามไม่ใช่เลยนะล่ามเราจะได้เดินทางไปอธิบาย
คนไทยโอเค อธิบายเกม
ใช่ครับ
ค่ะ
เอาละฮะทั้งสองกรุ๊ปจะต้องแข่งขันกันนะครับผู้ที่ชนะนะครับ3คนที่สามารถแข่งชนะในเกมได้นะฮะของรางวัลที่ได้คือเสียงปรบมือพร้อมรอยยิ้มจากหลิงหลิงคองฮะทุกคน เฮ้ย เซอร์ไพรส์นะเอ้า
ดูสิ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ <laughs> ทุกคนก็คือบอกว่าไงอยากได้
อยากได้หรอ
อยากได้ นะฮะ <laughs> ตอนนี้ไม่ให้ใครเห็นเลย
เก็บก่อน
เก็บไว้ให้ผู้ชนะอย่างเดียวเลย
ใช่เก็บไว้เก็บรางวัลไว้ก่อน
เก็บไว้เลยนะฮะเก็บไว้ก่อนยิ้มแล้วต้องปรบมือเป็นโค้ดรหัสด้วยฮะหลิงหลิง1 2 1 2 3 1 2 1 2 1ครับลองดูไหมลองดูไหมเดี๋ยวพี่ถือให้
อ๋อ โอเค ได้ค่ะ
ของรางวัลจะเป็นแบบนี้ฮะยิ้มและตบมือฮะ1 2 1 2 1โอเค
ลงจังหวะ
แต่มัน จะพิเศษถ้าทุกคนช่วยกันปรบมือด้วยได้ไหม one two one two three one two one two one
โอเค
บอก inter fan
<laughs>
พร้อมกับหลิงหลิงนะลองดูนะลองดูนะฮะโอเค
Together นะ
together นะโอเค one two three นี่คือสำหรับผู้ชนะ
สุดยอด
โอ้โหเป็นไงอะเป็นไงล่ะ สู้กันขาดใจเลยตอนนี้ทั้งทีม A และทีม B
ใช่
นะฮะ
มาฮะ
แต่ละทีมนะครับจะต้องเรียงนะฮะผลิตภัณฑ์จาก Sparkle 6 ชิ้นในกล่องของเรานะครับมีเวลาจัดเรียง30 วินาทีครับจัดเรียงเสร็จแล้วหลิงหลิงพี่หลิงของเรานะครับจะต้องร่วมแข่งเกม20 วินาทีโดยที่ดีเจนุ้ยจะเป็นคนบอกว่าระหว่างที่หลิงหลิงเรียงอยู่นั้นมีของถูกกี่ชิ้น เช่น
อ๋อ
ตรงกัน1ชิ้นแต่จะไม่บอกว่าตำแหน่งไหนนะฮะ
อ๋อโอเค
แบบนี้ พี่หลิงเรียงอยู่บนนี้ได้เลยสมมุติว่าเรียงอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมฮะสมมุติอย่างนี้
หมายถึงว่าให้เราวางไว้ก่อนแล้วเขาก็สลับอ่ะเอาให้เราต้องเรียงด้วย
พี่หลิงต้องเดาทางของแฟนๆว่าเขาเรียงอะไรไว้
อ๋อ
มีเวลา20 วินาที
อ๋อ
สมมติว่าพี่หลิงเรียงแบบนี้สมมตินะ
อ่ะสมมติ
ก็เท่ากับว่าพี่หลิง ถูกอันเดียว ถูก 2อัน
ถูกหนึ่ง
ถูก2อัน พี่จะบอกว่าถูก2อันพี่หลิงต้องเรียงใหม่
สอง อ๋อ
ใช่20วินาที
โอเค
จบตรงไหนปุ๊บถูกกี่ชิ้นนับเป็นคะแนน
โอเค
ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
นี่โอเคเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นทีม A ครับเรียนเชิญฮะทีม A ทีม A ครับ คุณมีเวลา30วินาทีนะครับในการเรียงของในกล่องนี้เพราะฉะนั้นพี่หลิงห้ามแอบมอง
ได้ค่ะ
นะโอเคครับ โอเค ทีมงานพร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้วทีม A ครับปรึกษากันและเรียงของครับ เขากำลังเรียงแล้วนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์จาก Sparkle ของเรานะครับซึ่งมีทั้งหมด6ชิ้นด้วยกัน แล้วมาดูซิว่าทีม A จะได้กี่คะแนนครับ ของรางวัล
โอเคแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคเรียบร้อยแล้ว ยืนรอข้างๆได้เลยนะครับ
เขาเรียงเสร็จแล้วเราก็เป็นคนเรียงต่อข้างบน
ใช่ครับ โอเคพี่ขออนุญาตยืนดูนะฮะจะได้บอกได้ว่าถูกกี่ชิ้นโอเคไหมฮะ
อืมโอเค
และทีมงานก็จะทำการจับเวลานะครับ อ่ะให้โอกาสเรียงได้ก่อนเลยให้โอกาสวางได้รอบแรกก่อนก่อนจะจับเวลาให้โอกาสวางก่อน นี่ มีเวลาแค่20 วินะพี่หลิง
ถูกไหมฮะ
โอเค
ไม่ถูกนะ ทำได้ยังไงเนี่ย
โอเคพี่จะจับเวลาแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วเกมสตาร์ทครับยังไม่ถูกเลยครับ
โอเค
ยังไม่ถูกครับ
ยังเหรอ เออ อย่างนี้เหรอคะ
ยังไม่ถูกครับ
เออ
10 วินาทีแล้วนะฮะถูก1ชิ้นครับ ถูก2ชิ้นครับ ถูก3ชิ้นครับหมดเวลาครับถูกทั้งหมด3ชิ้นครับปรบมือ
เย้
ไม่ธรรมดานะเก่งไหม รู้ได้ยังไงถูกทั้ง3ชิ้นไม่น่าเชื่อ
ต้องถามชิ้นเนี่ย
มีเวลาแค่ 20 วิเองอ่ะอ๋อ ค่ะ โอเคทีม A ได้3คะแนนนะครับ
3 คะแนน
ไปลุ้นทีม B นะครับว่าทีม B จะได้กี่คะแนน
โอเค
ชนะได้เสียงตบมือของหลิงหลิงต่อหน้าเลยนะฮะต่อหน้าเลยนะฮะคุณ
ตอบหน้าเลยนะ
ครับทีม B ครับเชิญครับ30 วินาทีในการจัดเรียงฮะ
ไอ
เชิญเลยครับ ของรางวัลล่อตาล่อใจมากนะฮะ อย่าลืมปรบมือด้วยกันนะทุกคน เหลืออีก15 วินาทีในการจัดเรียงครับ
โอเคแล้ว
เดาใจกันสุดๆโอเคครับเชิญประจำที่ได้ตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้นะฮะโอเค พี่หลิงครับให้โอกาสวางก่อนครับ
ให้โอกาสมา
ครับ ยังไม่จับครับยังไม่จับเวลานะยังไม่จับนะให้โอกาสวางก่อนนะครับโอเคพี่ขอดูหนึ่งที
ถูกไหมฮะ
ถูกสองอันเหรอ
ถูกสองอันเหรอคะ
ถูกอันเดียว ถูกอันเดียวเปล่า
กี่อันฮะถูกอันเดียวเหรอ
ถูกอันเดียวครับ ถูกอันเดียว อ่ะตอนนี้ มีถูกหนึ่งอันเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้ว20 วินาทีเป็นของหลิงหลิงkwong เกมสตาร์ทครับ ถูก2อันครับ ถูก3อันครับ3คะแนนแล้วฮะ <laughs> ถูก1 2 3หมดเวลาครับหมดเวลาแล้วนะฮะ
สามอันเหมือนกันเหรอคะ
ถูก1 2 3 4ถูก4อันครับทุกคนปรบมือครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นฝ่ายชนะได้แก่ทีม B ปรบมือครับปรบมือปรบมือ พี่หลิง
แล้วหลิงก็ต้องตบมือ
พี่หลิงจะต้องปรบมือนะครับให้กับ
แบบว่า
ทั้ง3คนเลย3คนฮะรบกวนยืนเรียงกันแบบนี้ฮะเป็นหน้ากระดานใช่ครับใช่ครับเตรียมตัวเลยนะฮะเดี๋ยวพี่หลิงจะยืนตรงนี้ปรบมือพร้อมกับทุกคน1 2 1 2 3 1 2 1 2 1และยิ้มให้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น memory รอยยิ้มไว้นะครับทั้ง3คนฮะ นี่นะพี่หลิงพร้อมนะพร้อมนะโอเคพร้อมแล้ว แฟนๆช่วยกันนะนุ้ยจะนับ3 2 1แล้วก็ปรบมือนะ พี่หลิงพร้อมนะโอเคถ้าพร้อมแล้วนี่คือรางวัลของทีม B ที่เป็นฝ่ายชนะครับนับ3 2 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 เย้ ปรบมือปรบมือ
ขอบคุณนะคะ
แต่อย่าเพิ่งไปนะฮะทั้ง6คนอย่าเพิ่งไปนะครับเพราะมีของรางวัลสุดพิเศษมอบให้ด้วยนะครับเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้าจาก
อ่า
Sparkle นะครับที่จะมอบให้ครับโดยเดี๋ยวพี่หลิงจะเป็นผู้มอบนะครับและจะถ่าย group shot ร่วมกันทั้ง6คนเลยครับ
โอเคครับ
เชิญทีมงานดูแลได้เลยนะครับ และนี่คือแปรงสีฟัน Sparkle Sonic นะครับ ที่จะเป็นของรางวัลให้กับทั้ง6ท่านเลยมอบให้กับทีมผู้ชนะก่อนเลย นี่ครับเชิญเลยครับดีใจด้วยครับคนต่อไปมาเลยครับ มาเลยครับ เอาละฮะ ถึงทีม A จะไม่ได้แต่ก็พลาดไปแค่นิดเดียวเองนะครับ แต่ก็ได้รับของรางวัลเช่นกัน อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เพราะต้องถ่าย group shot ร่วมกันกับพี่หลิงด้วย และนี่คือผู้โชคดีทั้ง 6 ท่านนะครับ ที่จะได้ถ่ายกับพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของ Sparkle linglingkwong กล้องอยู่ตรงกลางครับ มองกล้องได้เลยฮะ โอเคไหมครับ หนุ่ยขอนับอีกทีนะครับ นับ one two three one two three กล้องสุดท้ายครับ กล้องสุดท้ายกล้องวิดีโอครับ ภาพเคลื่อนไหวโบกไม้โบกมือได้นับหนึ่ง one two three โบกไม้โบกมือโบกไม้โบกมือและขอเสียงดังๆให้กับผู้โชคดีทั้ง 6 ท่านในเกมแรกครับ ขอบคุณนะครับ โอ้ยน่ารักมาก ขอบคุณครับ พี่หลิง
ค่ะ
เป็นไงฮะ
สนุกมากเลย
สนุกมากนะ เกมที่ 2 นะฮะ
ค่ะ
ผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวในเกมที่ 2 ขอเพิ่มรางวัลนิดนึง
ได้ค่ะ
เป็น 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 1
เพิ่มมาอีกคุกนึงเหรอ
ใช่
โอเค
ได้ไหม
ได้ค่ะ
เป็นจังหวะที่คุ้นเคยไหม
คุ้นเคย
คุ้นเคยนะ ขอลองดูก่อนแฟนๆทุกคนพร้อมกันนะ ให้กับผู้ชนะนะฮะ รอยยิ้มพร้อมเสียงปรบมือจากพี่หลิงและทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 1 เป็นอีกจังหวะหนึ่ง เป็นอีกจังหวะหนึ่งครึ่งหลัง 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 1 ยากไปไหม 1 <laughs> เอาใหม่1 2 ใช่ 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 1 นี่ อันแรกคือ 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 1 คุณของรางวัลไม่ได้ง่าย ๆ นะฮะ บอกก่อน บางคนคิดว่า เฮ้ย ชนะไปยังไงได้เสียงปรบมือจากพี่หลิง เฮ้ยคุณไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะฮะ นี่
นี่พิเศษขึ้นมาเลย
โอ้ ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือเกม
<laughs>
3 2 1 Action with linglingkwong ปรบมือสิฮะปรบมือปรบมือสิฮะ
เย้
ไปหาผู้โชคดีกันฮะ
โอเค
5 คนครับ
ห้าคน
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
หยุดค่ะ
หยุดครับ พี่หลิงสั่งหยุดแล้วต้องหยุดเลยได้ไหมฮะ
<laughs>
หยุดครับ ท่านที่หนึ่งคือ
สามสิบสี่
อยู่ไหนครับ
สามสิบสี่ค่ะ
34 อยู่ไหนครับ เชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
คนไทยไหมครับ คนไทยนะฮะอุ้ยดูอินเตอร์มากเลยอ่ะ ดูเหมือนบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่องานนี้เลยฮะคุณ
เนาะ
ลุคคุณคือแบบ international มากเลยฮะ
อืม
เหมือนมาจากอิตาลีเลยฮะคุณ เกินไปไหม
เกินไปมาก
เกินไปนะ คนต่อไปฮะหมุนครับ
หยุดค่ะ
คนที่สองครับนั่นก็คือหมายเลข
79
อยู่ไหนครับ79เชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
น่าจะมาจากอเมริกาป่ะฮะเนี่ยคนนี้ไม่ใช่เนาะ
เออ
คนต่อไปครับคนที่สาม
หยุดค่ะ
พี่หลิงสั่งหยุดแล้วฮะ หมายเลข
ติ๊งติ๊ง
อุ้ย พี่
คืออะไร คืออะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
FC เขากองเชียร์
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ตัว 81คือตัวแทนเหรอ
อ๋อตรงนี้
ข้างบนคือใครฮะ
ข้างบนคือ
เพื่อนเหรอ
อ๋อ
เพื่อนส่งเสียงอีกเชียร์อีกเชียร์อีกฮะ
แฟน แฟนคลับเหรอคะ
เชียร์อีกฮะ
โอ้คุณมีแฟนคลับ
มีแฟนคลับพกมาเอง คนที่4ครับ
หยุด
หมายเลข
เฮ้ย97
อยู่ไหนครับ97ลุกแล้วฮะ
97
นี่คนไทยใช่ไหมฮะ ไม่ใช่
อ้าวแล้วฟังรู้เรื่องด้วย
inter fan โอ้ ทำไมฟังรู้เรื่องอ่ะ จริง ทำไมรู้อ่ะ
<laughs> หยุดฮะ
หยุดแล้วนะครับหมายเลข
หมายเลข70
70อยู่ไหนครับเชิญเลยครับคนไทยไหมฮะคนไทยนะ
คนไทยค่ะกี่คนแล้วคะ
รบกวน ตอนรวมกลุ่มฝากถามหน่อยได้ไหมฮะว่าเขาเข้าใจได้ยังไง
เออ เขาใส่ไป
โอเค เดี๋ยวจะเชิญทั้ง5ท่านขึ้นมาบนเวทีนะครับแล้วจะอธิบายเกมนะครับเชิญครับเชิญทั้ง5ท่านบนเวทีฮะ
ฟัง ค่ะ เชิญ
อ๋อโอเคได้เลยได้เลยได้เลยวิธีการเล่นเกมนี้ฮะพี่หลิงครับ
อ่า ค่ะ
นั่นก็คือ เดี๋ยวทั้ง5คนจะต้องแข่งกับพี่หลิงนะครับซึ่งเราจะหา1คนสุดท้ายที่จะได้รับเสียงปรบมือ2เซตจากพี่หลิง
ได้ค่ะ
โดยที่พวกเขาจะต้องเดาท่า โพสของพี่หลิงซึ่งมีทั้งหมด5ท่าด้วยกัน
ค่ะ
นะครับท่าแรกที่พวกเขาจะต้องทำและต้องเดาก็คือท่านี้ครับเชิญครับ ท่า อัพฟันขาวไบรท์นะครับ เห็นแค่รูปแล้วอยากเห็นของจริงไหมฮะ อยากครับขอดูท่าอัพฟันขาวไบรท์สดๆตรงนี้นะครับพี่หลิง อัพฟันขาวไบรท์ วิววิว วิว ขอดูท่าที่สองครับ ท่าที่สองคือท่า ลมหายใจสดชื่นขอดูสดๆหน่อยครับลมหายใจสดชื่นลมหายใจสดชื่น สดชื่นกันทั่วหน้าฮะสดชื่นทั่วหน้า ท่าที่สามครับ คือท่ายิ้มมั่นใจ ยิ้มมั่นใจฮะ ตัวจริงกับในรูปเป็นยังไงฮะ สวยเหมือนกันเลยนะฮะนี่ ท่าต่อไปท่าที่4ครับคือท่า ยืนหนึ่งในใจครับ ยืนหนึ่งในหัวจิตหัวใจ นี่ ไม่ว่าจะเป็นผมตรงหรือตี curl มาก็ สวย ไปต่อฮะท่าสุดท้ายกับท่า ฟันขาวมั่นใจ เออ โอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทั้ง5คนนะครับจะต้องขึ้นมานะครับเล่นแต่ละรอบนะครับซึ่ง เมื่อดีเจนุ้ยบอกว่า3 2 1ทุกคนต้องโพสท่า1ใน5ท่านี้ใครโพสตรงกับพี่หลิง นะครับเข้ารอบใครโพสไม่ตรงตกรอบครับ ใครโพสตรงเข้ารอบใครโพสไม่ตรงตกรอบนะครับเพราะฉะนั้นทั้ง5คนนะครับต้องเดิน ก้าวไปข้างหน้านะครับก้าวไปข้างหน้า2 step ครับ2ก้าวครับ2ก้าวก้าวไปข้างหน้าครับ2ก้าว ให้พี่หลิงอยู่ด้านหลังครับ โอเค นะครับในเมื่อทุกคนไม่ก้าวพี่หลิงขอก้าวเองนะฮะ <laughs> อีกก้าวได้ไหมฮะขออีกก้าวได้ไหมฮะก้าวหน้าอีก1ก้าว โอเคก้าวหน้าอีก1ก้าว โอเคโอเค round one นะครับจำท่าได้ไหมฮะจำท่าได้ไหม นี่คือรอบแรกนะครับเดี๋ยวนุ้ยจะนับ 3 2 1 และ pose นะครับใคร pose ท่าตรงกับพี่หลิงนะครับเข้ารอบเลย5ท่านี้ซึ่งพี่หลิงก็ยังจำท่าตัวเองไม่ได้ <laughs> โอเค ถ้าพร้อมแล้ว round one 3 2 1 pose โอเคค้างไว้ฮะค้างไว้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 ใครที่ทำท่ายิ้มมั่นใจโดยการที่เอานิ้วไปเป็นรูปหัวใจข้างแก้มเข้ารอบครับ3คนฮะ3คนครับเข้ารอบฮะ ยินดีด้วยครับเข้ารอบฮะอีก2คนมา standby รอก่อนนะครับ นี่งงเลยว่าอุ้ยเข้ารอบได้ไงเพื่อนไม่เชียร์เหรอฮะเข้ารอบ นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะมีกองเชียร์ส่วนตัว นี่ครับ รอบ2นะครับ round two 3 2 1 pose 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 <laughs> ทุกคนฮะหันไปดูพี่หลิงครับหันไปดูพี่หลิงครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีคนเดียวเท่านั้นที่เป็นผู้ชนะครับขอเสียงปรบมือครับ โอเคครับคุณพี่ผู้ชนะนะเดาใจหลิงหลิงได้ถูกสองท่าเลยเพราะฉะนั้นคุณพี่รู้ใช่ไหมฮะว่าจะได้รับอะไรเป็นรางวัลรู้ใช่ไหมฮะหันหน้าขอหลิงหลิงท่องอยู่ฮะทุกคนหลิงหลิงถอย2 ก้าวได้ไหมครับขอเป็นตรงกลางได้ไหมครับคุณพี่คุณพี่คุณพี่ตรงนี้คุณพี่ตรงนี้คุณพี่อยากได้อะไรนะคุณพี่จะทำอะไรอ๋อไม่มีอะไรนะพี่นะโอเคเหมือนพี่จะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งให้เพื่อนช่วยถ่ายไหมฮะไม่มีเพื่อนพี่เอากล้องมาเดี๋ยวหนูถ่ายให้พี่หรือพี่อยากถ่ายเองได้ฮะได้มาได้ขออนุญาตถ่ายหลิงหลิงตรงหน้าเลยได้ไหมเพราะเขาจะตบมือให้พี่เอานะโอเคนะฮะโอเคนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ดูให้ว่าโอ้ยคุณพี่กล้องอะไรทำไมสวยขนาดเนี้ยโอ้ยนี่อ่ะเอาอุ้ยสวยมากโอเคทุกคนปรบมือ2เซตนะ1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 1นะคุณพี่ชื่ออะไรจ๊ะพี่โบพี่โบพี่รอยยิ้มพร้อมเสียงปรบมือนี้ของพี่โบคนเดียวเลยนะฮะโอเคช่วยกันนะ 3 2 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 1 ยิ้มพี่โบได้ไหมโอเคนะได้แล้วนะพี่โบโพสต์แล้วแท็กหลิงหลิงด้วยนะฮะแฮชแท็กด้วยนะฮะอย่าลืมติดแฮชแท็กนะโอเคนะโอเคโอเคเพราะฉะนั้นฮะทั้ง5คนจะได้รับของรางวัลจาก Sparkle และหลิงหลิงนะครับจะเป็นผู้มอบให้ครับเชิญเลยฮะยินดีด้วยกับทั้ง5ท่านนะครับพี่โบอย่าลืมติดแฮชแท็กนะครับ Sparkle X หลิงหลิง Event นะฮะและเดี๋ยวเราจะมา group shot กัน1ครั้งช่างภาพเตรียมตัวเลยครับนี่โอเคไหมเชิญเลยครับช็อตแรกครับ 3 2 1 3 2 1 หลายกล้องหน่อยนะฮะ 3 2 1พี่ซื้อได้ที่ไหนสิ่งเนี้ย 3 2 1 โอเคและภาพเคลื่อนไหวครับภาพเคลื่อนไหวมาแล้วทุกคนโบกไม้โบกมือให้กับกล้องหน่อยครับโอเคและทั้งหมดนี้คือเกมที่2ของวันนี้ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดให้กับผู้โชคดีทั้ง5ท่านด้วยครับ